อืม ใช้ได้ใช้ได้อุ้ยตกใจอ้าวคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
<laughs> โอ้ย อ้าวคุณ ผมมาหาเพื่อนที่โรงพยาบาลนี่ฮะ
เรื่องที่โรงพยาบาลนี้โอ้โหผมอย่างแรกนะฮะคุณเห็นรอยเลือดนี้ไหมฮะ
เห็นฮะ
มันมันล้างตั้งนานนะครับโรงพยาบาลนี้
ฮะ
โรงพยาบาลนี้มันล้างตั้งนานแล้วเพื่อนไม่มีไม่มีคนอยู่แล้วที่เนี่ยผมแค่มาเช็คอะไรเฉย
คุณเป็นหมอใช่ไหมฮะ
ๆอ่าผมเคยเป็นหมอเก่าก็ลาออกแล้ว
อ๋อ
ผมแค่มาเอาเอกสารเฉย
ไม่ดิคุณผมเพื่อนเพื่อนผมถูกส่งมาให้นี่ป่วยเป็นโรค
ๆครับ
โรคอะไรอะคุณที่มัน เป็นแล้วผมร่วงออกจากหัว เอกสารคุณมีแค่นี้นะฮะ
นั่นแหละ บอกแล้วมันล้าง
ผมยังเห็นที่นี่ยังดีอยู่เลยนะ
ดีอะ
เพื่อนผมซื้อเพื่อนผมชื่อจอห์นวิกกับคุณคุณมาเช็คก่อนคุณอาจจะลืมหลงลืมที่อะไรเงี้ย
นี่ดีอ่ะ
อาจจะเป็นคนละที่คุณอาจจะมาผิดที่อะไรเงี้ย
ถูกครับเนี่ยแหละโรงพยาบาลผม เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแป๊บจอห์นวิกเหรอจอห์นวิก
เสียงอะไร
ไม่เขาตายแล้ว จิมจิม บอกเลย
เฮ้ย มีคุณเห็นไหมฮะ
ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นครับ
คุณ จอห์นวิกไงเพื่อนผมอ่ะเขาผมเพิ่งเห็นเขาเดินไปเนี่ย เข้าห้องเนี้ย
จอห์นวิกเขาตายไปเมื่อสองปีที่แล้วครับ
ไม่เขาผม
แล้วสรุปเขาหรือผมฮะ ไม่เขาผมนี่คืออะไร
ก็คือผมเห็นเขามาเนี่ยเนี่ยผมเดินมานี่เลย
ผม เหรองั้นเดี๋ยวผมไปดูกล้องวงจรปิดแป๊บนึงว่ามีใครอะไรเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวผมเช็คกล้องแป๊บนึงนะครับ เออรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรฮะ
รู้สึกมันมีคนเดินเข้าไปในห้องนั้นนะ
เดินเข้าไปในห้อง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 ไหนอะ
ห้องห้องเนี้ย
คุณ ห้องห้องไหนอะ
ห้องห้องด้านขวามือคุณนะครับ
คุณเอ้ย อ๋อประตูประตูอัตโนมัติอ้าวคุณ
อะไรอ่ะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
อะไร ผมจะเดินมาดูนี่ไง
อ๋อห้อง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 นี้เหรอฮะ
นั่นแหละเฮ้ยมันเปิดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเอากุญแจมาแป๊บ
อ๋อ มันล็อกนะ
ถอยถอยถอย
อ๋อ
อืม ไป
คือทั้งโรงพยาบาลมีสองห้องนะฮะ
<laughs> แค่นี้แหละ มันไม่พัฒนาเลยล้างไง
อ๋อ เลยไม่มีคนเขาเข้ามาดูแลเลย
ก็
อะ
ได้ว่า
คุณเอากุญแจไปไปไปเก็บที่เดิมดีกว่าไหมฮะ
<laughs>
คุณเอากุญแจวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
โอเคครับ
จะต้องหนักกระเป๋าไง
ผมเกลียดประตูอัตโนมัติฝึกผักฝึกผัก
เออ มันไม่ต้องใช้กุญแจใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
คุณได้ยินอะไรไหมฮะ
ได้ยินผมได้ยินผมว่าผมไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะคุณมีคนเดินเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหมคุณ ลักษณะเขาเป็นไงฮะ
น่าใช่ ลักษณะก็ ผมไม่ค่อยมีแล้วมั้งไม่รู้อ่ะมันไม่ชัดอะกล้องมันเบลอ
ผมไม่ค่อยมีในกล้องนี้ ในในกล้องวงจรปิดคุณเห็นคนเดินเข้ามาในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นคนเดินมา
แสดงว่ามันต้องมีคนอยู่สิฮะ
ผมว่ามันก็ต้องมีคนอยู่เลยครับไม่มีคนอยู่มันจะผมจะเห็นได้ไง
แต่คุณบอกว่าเป็นลางนะ
ไปล้าง
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยเปิด
เปิดดิ
เฮ้ยเปิด
เปิด
เฮ้ยเปิดเปิด
เฮ้ย